หัวปลั๊กแปลงไฟที่ได้รับความนิยมทั่วโลก เพราะสามารถใช้งานได้อย่างหลากหลาย มีหัวแปลงถึง สี่ แบบไม่ว่าจะเป็น อี ยู ยู เอส ยู เค รวมไปถึงออสเตรเลีย ทำให้สามารถนำมาใช้งานได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลก จึงเป็นหัวปลั๊กแปลงไฟที่ควรมีติดกระเป๋าไว้เป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะหากคุณรักในการเดินทางหรือท่องเที่ยวต่างประเทศอยู่บ่อยๆครับ นอกจากจะสามารถนำมาใช้งานได้ทั่วโลกแล้ว หัวปลั๊กแปลงไฟรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับพอร์ตเสริมอีกมากมาย เช่น ยู เอส บี เอ สอง ช่องและ ยู เอส บี ซี อีกหนึ่งช่องเสริมความน่าใช้งานด้วยระบบป้องกันไฟกระชากด้วยฟิวส์ถึงสองชิ้นและระบบ Safeguard สำหรับป้องกันไฟรั่วอีกหนึ่งชั้นใช้งานได้อย่างไร้กังวลเพราะมีความปลอดภัยสูงมาก อีกทั้งยังแข็งแรงทนทานอีกด้วยครับ หัวปลั๊กแปลงไฟราคาประหยัดที่เหมาะสำหรับคนที่วางแผนจะเดินทางไปเที่ยวประเทศจีน นิวซีแลนด์ หรือออสเตรเลีย เนื่องจากเป็นหัวปลั๊กแปลงไฟจาก Type A B บี สาม D ไปเป็น Type โอ สอง หรือ Type I นั่นเอง รองรับแรงดันไฟฟ้าที่ สองร้อยห้าสิบ โวลต์ แบบ เอ ซี สิบ เอ ใช้งานได้อย่างสะดวกอุ่นใจเสมอทุกครั้งที่ออกเดินทางไปยังต่างประเทศหรือเดินทางไกลครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นหัวปลั๊กแปลงไฟราคาประหยัดแต่ก็มีการผลิตด้วยกระบวนการที่ได้มาตรฐาน หัวปลั๊กมีขนาดเล็ก น้ำหนักเบาพกพาได้อย่างสะดวกผลิตมาจากพลาสติกและโลหะคุณภาพดี ไม่ลามไฟใช้งานได้อย่างปลอดภัย สามารถใช้งานกับปลั๊กได้หลายหัว หลายแบบ แต่เนื่องจากไม่มีการระบุกำลังไฟฟ้าสูงสุดที่สามารถใช้งานได้ จึงเหมาะกับการนำมาใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กครับ อีกหนึ่งหัวปลั๊กแปลงไฟที่เหมาะกับนักเดินทางหรือนักท่องเที่ยว สามารถแปลงไฟจากกลุ่มประเทศหลักๆได้แก่ประเทศในทวีปยุโรป สหรัฐอเมริกา จีน ไทย ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ทำให้คุณสามารถพกพาไปใช้งานได้อย่างสะดวก หัวปลั๊กมีน้ำหนักเบา พกพาง่ายสามารถจัดใส่กระเป๋าได้โดยไม่กินพื้นที่ในกระเป๋ามากจนเกินไป แข็งแรงทนทานรองรับทุกการใช้งานครับ บนตัวปลั๊กมีพอร์ต ยู เอส บี มาให้ถึง สอง พอร์ต สามารถนำมาใช้ชาร์จสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตได้ หัวปลั๊กแปลงไฟรุ่นนี้มีกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน มีความปลอดภัยสูงวัสดุที่นำมาใช้ในการผลิตทนต่อความร้อนและไม่ลามไฟ เพิ่มความอุ่นใจเมื่อนำมาใช้งาน เป็นหัวปลั๊กแปลงไฟอีกหนึ่งยี่ห้อที่ได้รับความนิยม หาซื้อง่าย อีกทั้งยังเป็นหัวปลั๊กที่มีราคาสบายกระเป๋าอีกด้วยครับ TOSHINO เป็นแบรนด์ที่ได้รับความไว้ใจจากคนทั่วโลกในเรื่องของหัวปลั๊กแปลงไฟ โดยหัวปลั๊กแปลงไฟรุ่นนี้ใช้สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าเท่านั้น เพราะไม่สามารถปรับแรงดันไฟฟ้าได้ ใช้งานง่าย สามารถประยุกต์ใช้งานได้อย่างหลากหลาย สามารถพกพาไปใช้งานต่างประเทศได้ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น หรือไต้หวันน้ำหนักเบาพกพาสะดวกเหมาะกับคนที่ชอบเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศครับสำหรับหัวปลั๊กแปลงไฟรุ่นนี้มีการใช้ทองเหลือง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในกระบวนการผลิตช่วยให้นำไฟฟ้าได้ดีมากกว่าเดิม แต่มีคุณสมบัติไม่สะสมสมความร้อน ใช้งานได้อย่างปลอดภัย แม้ว่าจะไม่มีฟังก์ชันการใช้งานที่มากเท่ารุ่นอื่นๆ แต่ก็มีการออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้ง่าย ไม่ยุ่งยากไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทไหนก็สามารถนำมาใช้งานร่วมกันได้อย่างไร้กังวลเลยครับ หากพูดถึงหัวปลั๊กแปลงไฟแล้วชื่อของ TOSHINO น่าจะเป็นชื่อที่หลายคนคุ้นเคยกันอย่างแน่นอน เพราะแบรนด์นี้ได้มีการผลิตปลั๊กแปลงไฟออกมามากมายหลายรุ่น โดยรุ่นนี้เป็นหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมมากทีเดียว เพราะเป็นหัวปลั๊กแปลงไฟอเนกประสงค์ที่สามารถใช้งานได้อย่างหลากหลาย รองรับการใช้งานได้มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลกเลยทีเดียวครับ สำหรับหัวปลั๊กแปลงไฟรุ่นนี้จะมีไฟเลดแสดงสถานะการใช้งานช่วยให้คุณสังเกตความผิดปกติของตัวอุปกรณ์ได้ง่ายมากขึ้น น้ำหนักเบาจัดเก็บได้สะดวกใช้งานได้อย่างมั่นใจมากขึ้นด้วยระบบป้องกันภัยที่หลากหลาย ปลอดภัยมากขึ้นไปอีกระดับอีกทั้งหัวปลั๊กรุ่นนี้ยังมีการออกแบบขาปลั๊กมาให้สามารถพับเก็บได้ ป้องกันการเกิดขาปลั๊กหักในขณะจัดเก็บได้ครับ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด